โอ้โห วันนี้ทัวร์จีนลงครับพี่น้องไปนะครับเต็มครับ เป็นกรุ๊ปทัวร์จากเมืองจีนเพิ่นกะมาเที่ยวเมืองไทยครับ ปาดเนาะ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยช่วง High Season นะครับ โอ้โหเสียงดังจริงๆครับ ปาดวันนี้เต็มที่อุโมงค์หน้าพระลานครับพี่น้องนี่ครับ ลายเพิร์กนะครับนี่ครับ มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับเป็นนุ่มตีเป็นสาวมวยครับนี่ครับเป็นนุ่มตีเป็นสาวมวยครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง ว้าว <laughs> โอ้ยเนาะ เบิ้งสีหน้าแววตาของทุกคนก็มีแต่ความสุขนะครับนี่ครับ <laughs> ด้านนี้ก็เป็นเกตสามอุโมงค์หน้าพระลานครับ ต่อไปจะขอพา เอฟ ซี ลงไปเอาแอร์นะครับมันฮ้อนหลายพี่น้องนี่ครับ ลงมาแล้วครับ สวยงามครับอุโมงค์หน้าพระลานนี่ครับพี่น้องสร้างถือทีถือเวลาเนาะนี่ครับ กันแดดกันฝนครับป๊าด ลงมาก็เต็มไปด้วยกรุ๊ปทัวร์พี่น้องไปนะครับเป็นทัวร์จีนครับนี่ครับ โอ้โห ปาติโทนี่ครับ วันนี้ก็ถือว่าแตกเนาะอยู่ที่อุโมงค์หน้าพระลานนี่ครับนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นทัวร์ชาวจีนครับหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ที่ยืนนี่คือชาวต่างชาตินะครับ โอ้โหสุขใจสุขใจครับวันนี้ ที่เห็นชาวต่างชาติหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยในช่วง High Season ครับ นี่ครับด้านพูนก็เป็นชาวต่างชาติครับ เป็นทัวร์จีนครับ วันนี้ก็เต็มไปด้วยกรุ๊ปทัวร์ด้านนี้ก็ใช่ครับ ด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ชาวจีนครับ ว้าว ตามด้านข้างก็เป็นภาพเขียนครับ เป็นภาพของกรุงเทพมหานครสมัยเก่าสมัยก่อนครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห นี่ครับด้านนี้ก็กรุ๊ปทัวร์เป็นธงสีเขียวครับหรือว่าธงสีแหวครับนี่ครับ วันนี้ทัวร์จีนลงนะครับวันนี้นี่ครับ ด้านนี้ก็กรุ๊ปทัวร์ และก็เป็นห้องน้ำครับ นี่ครับ พื้นก็สวยงามครับพี่น้องนี่ครับ ซับเพิงนะครับ โอ้โห สร้างถูกที่ถูกเวลาเนาะอุโมงค์หน้าพระลานนะครับ กันแดดกันฝนหลบร้อนครับมารับแอร์มาเข้าห้องน้ำเป็น meeting point ครับ พื้นที่กากว้างขวางใหญ่โตครับ นี่ครับ ลงมาอีกแล้วครับด้านพูนก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ โอ้โหวันนี้ ทัวร์ลงเต็มๆครับนี่ครับ ลงมาแล้วก็เป็นทัวร์จีนอีกแล้วครับนี่ครับพี่น้อง เป็นทัวร์จีนครับ หลั่งไหลมาลุยๆเนาะหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยนะครับนี่ครับ แบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคือทัวร์จีนครับ เป็นหนุ่มสาวเนาะเป็นหนุ่มสาวจากเมืองจีนมาเที่ยวเมืองไทยนี่ฮาวเด้อนะครับมาแล้วก็ขอให้มีความสุขนะครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์พี่น้อง นี่ครับลงมาอีกแล้วครับนี่ครับ เป็นทัวร์จีนครับนะครับ สุดยอดจริงๆเรื่องการท่องเที่ยวของไทยครับ วันนี้อุโมงค์หน้าพระลานแตกเรียบร้อยครับพี่น้องครับ เต็มไปด้วยทัวร์ชาวจีนครับ เป็นกรุ๊ปทัวร์จากเมืองจีนมาเที่ยวเมืองไทยครับนี่ครับ โอ้โห ไม่ยอมไปข้างบ้านเลยเนาะ เพิ่นกามาแต่เมืองไทยนะครับ มาปุ๊บก็มาถ่ายรูปปั๊บครับด้านนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปครับ พี่น้องเอ้ยนี่ครับมาเห็นแล้วก็เมดคำสิวะนะครับ นี่ครับ <laughs> ทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มนะครับมาเที่ยวเมืองไทยเนาะนี่ครับ มาแล้วก็เพิ่นกะขึ้นไปที่ประตูมณีนพรัตน์แล้วก็เข้าไปที่พระบรมมหาราชวังครับ นี่ครับ มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับ โอ้โหเป็นทัวร์จีนมาเที่ยวเมืองไทย ครับ เป็นทัวร์จีนครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ สุดยอดจริงๆเรื่องการท่องเที่ยวของไทยครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยช่วง High Season นะครับ โอ้โหเสียงดังจริงๆครับ วันนี้เต็มที่อุโมงค์หน้าพระลานครับพี่น้องนี่ครับ ลายเพิร์กนะครับนี่ครับ มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับเป็นนุ่มตีเป็นสาวมวยครับนี่ครับเป็นนุ่มตีเป็นสาวมวยครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง ว้าว <laughs> โอ้ยเนาะ เบิ้งสีหน้าแววตาของทุกคนก็มีแต่ความสุขนะครับนี่ครับ <laughs> โอ้โห สุดยอดจริงๆเมืองไทยครับ เรื่องการท่องเที่ยวนี้ไม่มีใครสู้เมืองไทยได้นะครับบ่าวนัทไม่ได้อวยนะครับ ด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับพี่น้องนะครับ ด้านพูนก็กรุ๊ปทัวร์ครับเป็นธงสีเขียวครับเสื้อโมกสีเหลืองนะครับ ป๊าด วันนี้เต็มไปด้วยทัวร์จีน หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทย ไม่ไปข้างบ้านเลยครับ สุดยอดจริงๆสุขใจสุขใจครับ โอเคนะพี่น้องคลิปนี้กะต้องขอครับเจอเด้อที่เข้ามาครับส้มครับถ้าผู้เลอซอบเจอซอบใจกะต้องขอฟไลค์ฟอแซ่ครับเพื่อเปลี่ยนแห่งเจอแห่งใจเนาะ ในการสร้างคลิปต่อไปครับคลิปของบอนัสก็ไม่มีสาระอะไรมากมายนะครับแต่ก็มาถ่ายทำด้วยใจนะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ สวัสดีครับนี่ฮาวนี่ฮาว บ๊ายบาย